ตอนนี้สถานการณ์ทองคำทั่วโลกนะครับ มันเป็นขาขึ้นนะอ่าเราก็จะเห็นทองคำเนี่ยมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างที่บอกครับว่ามันเกิดปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นจีนกับสหรัฐอเมริกา เอาสหรัฐอเมริกาก่อนสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกก็สินทรัพย์มั่นคงเนะเมื่อเวลาลดดอกเบี้ยลงเพื่อที่จะ จัดการเรื่องเขาเขาก็คิดว่าปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยมันมันมัน จัดการได้แล้วในระดับหนึ่งก็มีการลดดอกเบี้ยนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจมันเติบโตขึ้นนะเพราะว่าเนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยณขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจ slow down นะถ้าเทียบตัวเลข non farm payroll หรืออัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับก็เป็นตัวเลขที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วก็ จี ดี พี โดยรวมเนี่ยมันอาจจะต้องแบบ driving ประมาณหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับว่าโดยปกติเนี่ยความชัดเจนหลังจากการเลือกตั้งอ่ะมันก็จะทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาดีขึ้นนะแต่ตอนนี้มันก็ slow down ประประกอบกับว่าจีนเนี่ยมีความต้องการทองคำนะครับค่อนข้างมากเนาะเป็นเป็นการเก็บสะสมทองคำเป็นสินทรัพย์มั่นคงปกติเนี่ย เราเอ่อ เราอ่ะจะเก็บอะไรเนาะก็จะเก็บสกุลเงินต่างๆนะเขาเรียกว่าเงินคงคลังหรือว่าเอ่อต่างๆเขาจะมีการ balance ในการเก็บ เอ่อ asset ต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินต่างๆนะครับแล้วก็ทองคำเอ่อในยุคลุงตู่นี่เก็บทองเยอะมากประเทศไทยอย่างเช่นอย่างที่เราบอกนะเวลาเก็บสินทรัพย์มั่นคงอ่ะโดยเฉพาะทองคำเนี่ยมันก็ grow up ก็คือเติบโตขึ้นหรือแม้กระทั่งบางประเทศก็เลือกที่จะเก็บเป็น สินทรัพย์ดิจิตอลเป็นบิตคอยน์ตอนนั้นดราม่าหนักมากคือเอลซัลวาดอร์เพราะว่าบิตคอยน์อ่ะมันเป็นสินทรัพย์มันมันเป็นสินทรัพย์ประเภทเดียวใกล้ๆกับทองนี่แหละเมื่อดอกเบี้ยมันขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ treat ตรงนี้ไปแต่ว่าเนื่องความว่ามันใหม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถูกแบบดราม่าใหญ่โตนะกับเอลซัลวาดอร์เออประมาณนี้ อ่ะก็เป็นภาพรวมทางเศรษฐกิจนะส่วนประเทศไทยเองเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็น่าที่จะเข้าไปแทรกแซงในเรื่องของค่าเงินละเพราะว่ามันโตมันมันมันไหลเข้ามาแบบผิดปกติก็จำเป็นที่ต้องแทรกแซงให้ค่าเงินเนี่ยมันไม่แข็งจนเกินไปนะครับเพราะมันส่งผลเสียหลายด้านนะในเรื่องของการส่งออกด้วย เอออ่ะเธอเธอที่ฉันบอกว่าฉันฟังคุณอิง เข้าใจอ่ะ ฉันเพิ่งไปดูว่าก่อนหน้านี้มีคุณอิงพูดตอนเช้าแล้วคุณอิงก็มาพูดใหม่ ฉันก็ไปฟังคลิปหลังจากที่คุณอิงพูดใหม่ฉันก็เลยเข้าใจว่า ฉันก็ฟังรู้เรื่องนี้เพราะตอนเช้าเขาน่าจะมีการพูดผิดอะไรประมาณนั้นงงๆอะไรสักอย่างหนึ่งเออฉันไม่ได้ดูคลิปตอนเช้าอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะเออแต่ฉันไปฟังคลิปที่เขาออกมาพูดที่เอ่อข้างหน้าทำเนียบอะ อันนั้นน่าเข้าใจว่าว่าต้องการสื่อประมาณไหนฉันก็เอ๊ะทำไมคนดราม่าฉันเยอะจังหาว่าอะไรยังไงฉันก็อ๋อเขามีคลิปตอนเช้า ตอนเช้าก็งงจริงไหม <laughs> แต่ไม่เป็นไรคนมันก็งงได้ เออประมาณนั้นแหละอ่ะใครที่ทองคำนะเก็งกำไรอยู่ก็ ขาขึ้นเนาะแล้วก็การเมืองสหรัฐอเมริกาก็น่าติดตามครับหลังจากนี้นะเหลืออีกไม่กี่สัปดาห์แล้ว ก็จะรู้แล้วนะปกติเขาก็จะเลือกกันใน week ที่สองของ November ก็จะรู้ว่าว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี่แหละ อืม ประมาณนี้